สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก YLG ประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำณวันก่อนหน้า ราคาทองคำเปิดตลาดบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสี่จุดหกเก้า มีการย่อตัวต่ำสุดบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยสิบแปดจุดแปดหนึ่ง และมีการขึ้นไปแตะระดับสูงสุดบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเก้าจุดสี่ศูนย์ ปิดตลาดไปบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบห้าจุดห้าห้า บวกขึ้นมาถึง สามสิบจุดเก้าหก เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ วันนี้ราคาทองคำตลาดโลกพุ่งขึ้นถึง สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ โดยขึ้นไปแตะระดับสูงสุดในรอบเกือบ สอง เดือนบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเก้าจุดสี่ศูนย์ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ โดยการดิ่งลงของดอลลาร์กระตุ้นให้นักลงทุนเข้าซื้อทองคำเพื่อชดเชยการทำ short sell และราคาทองคำยังได้รับแรงหนุนจากปัจจัยทางเทคนิค หลังจากราคาสามารถเหนือแนวต้านสำคัญบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ประกอบกับ volume การซื้อขายค่อนข้างหนาแน่น ทั้งนี้ราคาโลหะเงินพุ่งขึ้นเกือบ หกเปอร์เซ็นต์ ในวันพฤหัส และปิดตลาดในแดนบวกเป็นวันที่ เจ็ด ติดต่อกัน ขณะที่ราคาแพลตินัมและพาลาเดียมพุ่งขึ้นอย่างแข็งแกร่งเช่นกัน ทั้งนี้ราคาทองคำพุ่งขึ้นประมาณ ห้าสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ จากระดับต่ำสุดของวันบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยสิบแปดจุดแปดศูนย์ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ นักลงทุนที่เคยเก็งกำไรในตลาดทองคำที่เคยขาย short sell ไว้ นับตั้งแต่กลางเดือนเมษายน ได้เข้ามาทำการซื้อชดเชยสัญญาล่วงหน้าทองคำ ส่งผลให้ราคาทองคำพุ่งขึ้นเหนือระดับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ สรุปภาพรวมการลงทุนณวันก่อนหน้า การซื้อขายของกองทุนขนาดใหญ่ กองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ วันนี้ขายทองคำออกมา ศูนย์จุดสามหนึ่งสี่ ตัน มีการถือครองทองคำณระดับ เก้าร้อยสิบสองจุดเก้าหนึ่งเก้า ตัน กองทุนโลหะเงิน iShares มีการสะสมโลหะเงินเพิ่มถึง เจ็ดสิบเอ็ดจุดเก้าเก้า ตัน มีการถือครองโลหะเงินณระดับ หนึ่งหมื่นห้าร้อยยี่สิบห้าจุดเจ็ดหนึ่ง ตัน การเคลื่อนไหวของสินทรัพย์อื่นณวันก่อนหน้า โลหะเงินปิดตลาดไปณระดับ ยี่สิบสองจุดเก้าหก บวกขึ้นมา หนึ่งจุดหนึ่งสี่ ตลาดน้ำมันดิบเบนซ์ปิดตลาดไปณระดับ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดหนึ่งเก้า บวกขึ้นมา ศูนย์จุดสามเจ็ด สกุลเงินยูโรปิดตลาดไปณระดับ หนึ่งจุดสามสามสี่หก แข็งค่าขึ้น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เก้าหนึ่ง ดัชนีดอลลาร์อินเด็กซ์ปิดตลาดไปณระดับ แปดสิบเอ็ดจุดหนึ่งแปดหนึ่ง อ่อนตัวลง ศูนย์จุดห้าสองเจ็ด ปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำ ดอลลาร์ร่วงลงเมื่อเทียบกับสกุลเงินต่างๆ ในการซื้อขายของตลาดปริวรรตเงินตราวันพฤหัส หลังจากปรับตัวขึ้นในช่วงเช้า ขณะที่ข้อมูลเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งต่างกัน ทำให้นักลงทุนไม่แน่ใจเกี่ยวกับกำหนดระยะเวลาที่ธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดจะปรับลดมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ ทั้งนี้การร่วงลงเกินคาดของจำนวนผู้รับสวัสดิการการว่างงานในรายสัปดาห์ สู่ระดับต่ำสุดในรอบเกือบ หก ปี และข้อมูลเงินเฟ้อเดือนกรกฎาคม ซึ่งเป็นไปตามคาดนั้น สนับสนุนมุมมองที่ว่าเฟดอาจจะเริ่มลดมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ ซึ่งช่วยหนุนให้ดอลลาร์ดีดตัวขึ้นและกดดันราคาทองคำร่วงลงในช่วงแรก แต่ดอลลาร์ลดช่วงบวกลงและราคาทองคำขยับขึ้น หลังจากสหรัฐมีการเปิดเผยข้อมูลภาคการผลิตในเขตมิดเวสต์ที่อ่อนแอลงในเดือนสิงหาคม ขณะที่ยอดสั่งซื้อสินค้าใหม่และอัตราการว่างงานชะลอตัวลง การเทขายของพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ และการร่วงลงของตลาดหุ้นสหรัฐถ่วงดอลลาร์ให้อ่อนค่าลงหนุนราคาทองคำให้ดีดตัวขึ้น โดยวันนี้ตลาดหุ้นสหรัฐร่วงลงในการซื้อขายของตลาดวันพฤหัสในวันเดียวมากที่สุดตั้งแต่ปลายเดือนมิถุนายน ขณะที่ปริมาณการซื้อขายสูงกว่าระดับค่าเฉลี่ย ทั้งนี้ได้รับอิทธิพลจากบริษัทวอลมาร์ทและซิสโก้เผยผลประกอบการและแนวโน้มที่ย่ำแย่ โดยดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ร่วงลง สองร้อยยี่สิบห้าจุดสี่เจ็ด จุด หรือว่า หนึ่งจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดในแดนลบ อ่อนตัวลง ยี่สิบสี่จุดศูนย์เจ็ด จุด หรือว่า หนึ่งจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ NASDAQ ปิดปรับตัวลดลง หกสิบสามจุดหนึ่งหก จุด หรือว่า หนึ่งจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ หุ้นกลุ่มอุปโภคบริโภคและกลุ่มเทคโนโลยีร่วงลงมากที่สุด ตามหุ้น วอลมาร์ท และทิสโก้ หลังจาก วอลมาร์ท เปิดเผยรายได้รายไตรมาสลดลงเกินคาดและทิสโก้ ซึ่งผลิตอุปกรณ์เครือข่าย ประกาศปรับลดพนักงาน สี่พัน คน ขณะที่วันนี้การขยับขึ้นของราคาน้ำมันยังเป็นปัจจัยบวกหนุนราคาทองคำ ราคาน้ำมันดิบเบรนท์พุ่งขึ้นแตะระดับสูงสุดในรอบ สี่ เดือน โดยได้รับแรงหนุนจากความกังวลเกี่ยวกับเหตุการณ์ในรุนแรงในอียิปต์ อาจจะส่งผลกระทบต่อคลองสุเอซ และอาจจะลุกลามไปยังภูมิภาคตะวันออกกลาง ทั้งนี้ผู้สนับสนุนกลุ่มภราดรภาพมุสลิมของอียิปต์จำนวนหลายร้อยคนได้มีการบุกเข้าไปในอาคารรัฐบาลแห่งหนึ่งในกรุงไคโร จุดไฟเผาอาคารแห่งนั้น หลังจากรัฐบาลอียิปต์ประกาศภาวะฉุกเฉินในวันพุธ และเกิดเหตุการณ์ปะทะกันระหว่างตำรวจปราบจลาจล นอกจากนี้ยังมีประชาชนหลายร้อยคนที่เดินขบวนในเมืองอเล็กซานเดรีย ซึ่งเป็นเมืองขนาดใหญ่อันดับสองของอียิปต์ ถึงแม้อียิปต์จะไม่ได้เป็นประเทศผู้ผลิตน้ำมันรายใหญ่ แต่อียิปต์ก็เป็นที่ตั้งของท่อส่งน้ำมันมูซัสและคลองสุเอซ ซึ่งมีความสำคัญทางยุทธศาสตร์ อย่างไรก็ตามแหล่งข่าวมีการแจ้งว่าในวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา คลองสุเอซและท่าเรือในอียิปต์ยังคงเปิดดำเนินการตามปกติ สรุปการลงทุน YLG ประเมินแนวรับโดยให้แนวรับระดับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบห้า และ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ แนวต้านประเมินไว้ระดับ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสอง และ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบ สำหรับกลยุทธ์การลงทุน ราคาทองคำผ่านแนวต้านสำคัญระดับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ขึ้นมาได้ ทำให้เกิดแรงซื้อทางเทคนิคดันราคาให้ปรับตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยวันนี้หากราคาสามารถทะลุผ่านหรือยืนเหนือโซนแนวต้านระดับ หนึ่งพัน สามร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ มีโอกาสที่ราคาจะขยับใกล้บริเวณแนวต้านระดับ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสอง เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ขณะที่แนวรับประเมินไว้ระดับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ซึ่งหากราคามีการย่อตัวไม่ต่ำกว่าบริเวณดังกล่าว แนะนำเปิดสถานะซื้อเพื่อหวังทำกำไรในโซนระดับ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสอง เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ และควรตั้งจุดตัดขาดทุน หากราคามีการอ่อนตัวลงต่ำกว่าระดับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ สำหรับวันนี้ทาง YLG ขอจบการวิเคราะห์ราคาทองคำเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ